แต่ใจทุกอย่างไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนดี ผิดที่ฉัน แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา ทุกอย่างไม่เคยลืมขอเสียงให้ใหม่ดาวิกาหน่อยค่ะ ใครที่อยากเป็นคนดี ผิดที่ใจไม่ต้องการใคร ที่ใครใครเขาก็มองว่ารักหลายใจ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ จริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ
กรี๊ดดังๆให้ Grand Opening Show ของยาสีฟันไอวิศครับ และแบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่ สวัสดีครับ ขอบคุณด้วยนะฮะขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดให้กับพี่ดาเอนโดฟิน กรี๊ดดังๆให้กับน้องเฟิร์ส และ น้องข้าวตัง ขอบคุณนะครับทั้งสามท่านเชิญพักผ่อนก่อนนะครับ พี่ใหม่อยู่กับเราก่อนนะ โอ้โหคุณ ยิ้มสวยไม่บรรยะบรรยังจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะ
เจอกันทุกครั้งก็สวยขึ้นทุกครั้งนะครับคุณใหม่
ขอบคุณมากค่ะ เรามีเคล็ดลับกับรอยยิ้มนี้ค่ะ
อุ๊ยเหรอ เดี๋ยวต้องแอบมาเล่าให้ฟังนะ
แน่นอนค่ะ
เริ่มต้นเลยครับ อยากรู้จังเลย พี่ใหม่วันนี้มาร่วมงานกับเรานะฮะ เป็นเรียกว่าแบรนด์พรีเซนเตอร์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีใจมาก ๆ นะคะ ก็เข้าปีที่ 2 แล้วที่ได้ร่วมงานกับทาง IVISN ค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าดีใจที่ได้ present แบรนด์ที่มีคุณภาพมาก ๆ แบรนด์เนี้ยค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ที่ได้ present แบบเหมือนแพ็กเกจก็เป็นแพ็กเกจที่รักโลกอีกด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่นะครับ คือรีไซเคิลได้ทั้งหมดเลยแบรนด์แรกของเมืองไทยเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดามั่นใจอยู่แล้ว เพราะว่าของเขาดี ของเขาว่าด้วยเรื่องคุณภาพ
ครับผม
โอ้ยยิ้มสวยอะยิ้มไม่ใจละลาย น่ารักมากๆเลยครับเอ้าได้ระดับตัวมอมของวงการนะฮะรันทุกวงการจริงๆครับอีกหนึ่งเรื่องราวครับอยากรู้ว่ายาสีฟันไอวิส ปังยังไงจุดเด่นของเราคืออะไร
โอ้โห ใหม่นี่แบบ ใหม่แทบไม่ต้องการันตีอะไรเลยนะคะ เพราะว่าแบรนด์เขามีมายาวนานมาก ใหม่ไม่แน่ใจว่ากี่ปี
โอ้102 ปีแล้วฮะ
กี่ปีนะคะ
102 ปีเลยครับ
เห็นไหมคะมันเป็นร้อยปีดังนั้น ใหม่ไม่ต้องแทบพูดอะไรเลยค่ะ คุณภาพเขาเต็มเปี่ยม แล้วก็ตัว IVISN เองเนี่ยค่ะเป็นการ rebranding ที่ทำให้มันเข้าถึงกับคนรุ่นใหม่ได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วก็ให้น้องๆได้มีโอกาสเข้าถึงแบรนด์ที่มีตำนานขนาดนี้เนาะดังนั้นก็ฝาก IVISN ไว้ด้วยค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยนะครับเมื่อกี้คุณใหม่ได้พูดถึงคำว่านี่คือยาสีฟันคุณภาพอยากรู้ว่าคุณสมบัติพิเศษหรือว่าความเจ๋งของเขาเป็นอะไรยังไงเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ทุกอย่างมาจากสารสกัดธรรมชาติที่ทำโดยนวัตกรรมที่เขาเรียกว่า
ว่า
ล้ำมากๆ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะทำให้สารสกัดจากธรรมชาติมันยังอยู่ได้ครบถ้วนอยู่ในหลอดหลอดเดียว
ล้ำเนาะ
ดังนั้นถ้าเราจ่ายเข้าไปเนี่ยรับรองว่าได้คุณภาพที่คับหลอดมากๆค่ะ
เนาะครับหลอดล้นหลอดเลยล่ะ
ใช่ ล้นเลยใช้ดีที่ฟันสวยทุกคนค่ะ
สุดพลังมากเลยครับคุณใหม่ครับเมื่อกี้ได้พูดแง้มมาที่หนึ่งแล้วว่ายิ้มต้องยิ้มแบบสวยยิ้มสวยแบบไอวิสเคล็ดลับทำยังไงอะสอนหน่อยสิ
ค่ะ ที่จริงแล้วว่ามันแค่ใช้ IVISN เลยอะ
เท่านั้นเลยเหรอ
ใช้ IVISN นะคะ รับรองเขามี2สูตรเขามีสูตรที่หมายว่าตอบโจทย์ได้หลายๆคนเลยและอยากให้ทุกคนลองกันนะคะ
ง่ายๆ
มันมั่นใจแล้วเวลาเราเข้าไปคุยกับใครเราสามารถแบบ เข้าไปใกล้ๆได้โดยที่เราไม่ต้องเขินอาย
ยิ้มแบบไอวิส
ใช่ กลิ่นปากก็ดีแล้วก็แถมยังเขาเรียกว่าอะไรฟันก็สวยด้วย
จริง
ใช่ค่ะ
นะฮะใครยังไม่ลองต้องลองแล้วนะใหม่ป้ายยาขนาดนี้แล้วนะฮะ
โอ้อยากให้ลองกันจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณภาพมันดีมันมีมาหลายปีแล้วดังนั้น มันการันตีด้วยตัว branding อยู่แล้วอะค่ะ
มากเลยนะ Grand Opening
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ
พี่โอเสียงพี่ดานี่ โหมันซึ้งจริงๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วนึกถึงกระแสละครตอนนั้นด้วย
ใช่ แล้วก็โอ้ตอนนั้นเนาะแบบ มันเป็นเพลงประกอบละครเรื่องวันทองก็เลยทำให้รู้สึกคิดถึงวันทองกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ พูดกันเองสองคนมันก็จะดูเงียบเหงาเนาะ
มันต้องมีสองคน
นะเราเชิญเลยดีกว่าใช่ไหมพี่ใหม่นะเพราะฉะนั้นนะฮะอีก3ท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับที่มาร่วม
ใช่
Grand Opening Show กับเรานะครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะต้อนรับพี่ดา ต้อนรับน้องเฟิร์สต้อนรับน้องข้าวตังเลยครับเชิญเลยครับพี่ใหม่ยังอยู่กับเรานะครับพูดคุยกันสนุกสนานแน่นอน เป็นความพิเศษจริงๆนะฮะนี่ไม่ใช่โอกาสได้ง่ายนะได้คิวของซุปตาทุกท่านบนเวทีนะฮะมาร่วมกันครับพี่ดาเชิญครับ โอ้ยเสียงเพราะมากพี่ดา สุดมากจริงๆขนลุกนะฮะมาแล้วครับน้องเฟิร์สน้องข้าวตังครับ
ข้างหน้านี่
อ๋อ
ข้างหน้านี่คือ
ครับผม
เท่าไหร่
เดี๋ยวเจอกันหลังเลิกงานนะครับทุกคนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับทุกคน
เท่าไหร่ไปถึงมาตั้ง10 โมงบอกให้ <laughs> แซวแซว
มา 10 โมงเลยโอ้
ใช่10 โมงเวลาพี่ใหม่รักกันมากๆเลยนะครับเอาล่ะพูดถึงความพิเศษเมื่อสักครู่นี้ครับถามพี่ดาก่อนดีกว่าพี่ดาสุดมากเพราะนี่คือเพลงประกอบละครวันทอง
ขอบคุณค่ะ ใช่
นะฮะแล้วก็นี่คือนางเอกของเรา
นี่คือนางเอกของเรา
ใช่นี่ก็คือคุณช้างคุณแฟนนะ
อ้าวไม่
<laughs> ไม่เป็น
ไม่ใช่ละเล่นละเล่น
ยุคนั้นก็ยังไม่เกิดเขาเป็นแบบ handsome angel อยู่แถวๆนั้น
No, I thought he's gonna be
He's gonna be what?
my son.
<laughs> ก็เวอร์ไป
พี่ใหม่ยังสาวอยู่ครับ เมื่อก่อนที่เจอพี่ใหม่ยังไงตอนนี้พี่ใหม่ก็ยังสวยอย่างนั้นครับ
เขาเรียกว่าน้องเขาอยู่เป็น
เขาอยู่เป็นตั้งแต่แรกแล้วคนเนี้ย
อ๋อ สนิทกันนั่นแหละอบอุ่นอบอุ่น
ตกลงเท่าไหร่
ทุกคนมาด้วยใจรัก
นี่
ตอบดีไหมคะ
เออ
พี่ดาเมื่อกี้นี้จะบอกว่าเห็นทุกคนมีกำลังใจแต่วันนี้พี่ก็มีกำลังใจพิเศษด้วยใช่ไหมครับนี่ไงในจอมาแล้ว
ครับครับ Hi Damien
โอ้ย น่ารักมาก
จริงๆรับงานนี้ทำไมเด็กรับงานนี้ทำไมน้องเดเมียนมาทำไมเพราะฟันก็ยังไม่ขึ้นนะ
<laughs>
เดเมียนลูก
เดเมียน
and Daddy Dennis ครับ Hi baby
เดนิสกับเดเมียนอ่ะปรบมือต้อนรับหน่อยครับ มาให้กำลังใจคุณแม่นะ
น่ารักจริงๆ
ฟันยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
รู้แล้วมาแอบเรียนรู้วิธีการยิ้มสวยแบบคุณใหม่ไง
ใช่
เตรียมตัวเตรียมตัวพอฟันขึ้นปุ๊บพรีเซนเตอร์เข้าเลย
ใช่
นี่
ใช่
รอเลยรอเลยนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็จริงๆแล้วเราเหมือนเราเห็น แล้วแหละว่าพรีเซนเตอร์คือใคร แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาโคจรเจอใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกคนก็พร้อมหน้าพร้อมตาใส่สีเขียวน่ารักตะมุตะมิของ IVISN ของเรานะคะแล้ว
ใช่
ใช่
ก็มาเชียร์น้องๆด้วยวันนี้ก็ ทุกคนดูแบบซูมกล้องจะแตกแล้วว่า
ครับ
น้องไหม
ชอบนะพี่ใหม่นะ
แบกกำลังเห็นว่าแบบแถวหน้าคือแบบ
ยิ้มสวยยิ้มสวย
ขยายแล้วขยายอีกเขาอยากดูไงว่ายิ้มยังไงให้แบบว่ามั่นใจไง
พิกเซลแตกแล้วลูก
อ๋อนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจที่เห็นน้องๆมาให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็
พี่ดายิ่งพูดเขายิ่งเขินเนี่ย
ยิ้มสวยไหมล่ะยิ้มสวยไหม เนี่ย
สวย
แล้วเธอยิ้มตามพวกเขาทำไม แล้วเวลาเขายิ้มเธอก็
ยิ้มแบบไอวิสไงใช่ไหม
ยิ้มตามยิ้มตาม
ยิ้มตามมันก็ต่อเนื่องไงพี่ดามันนึกถึงตอนเนี้ยอุ้ยเพลงเพราะอุ้ยนางเอกเล่นดีมันยังจำได้
ยิ้มตามใช่
อยู่เป็นเหมือนกันอยู่เป็น อยู่เป็นเอาจริงๆ
แล้วก็มีความเป็นไทยป๊อป เพลงสองใจอะไรเงี้ยมีความเป็นไทยป๊อปซึ่งมันก็เหมือน combine ผลิตภัณฑ์ไอริสด้วยที่แบบเหมือนอยู่คู่คนไทยมานานแล้วก็มีความเป็นไทยแฝงอยู่ในความเป็นสากลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้จริงนะฮะขาดนิดเดียวเดี๋ยวผมไปตีระนาดด้วยนะฮะเดี๋ยวจะครบเลยนะพี่ดาเนาะ
ใช่ ขาดหนึ่งชิ้น
ใช่
จริงเนาะพี่ใหม่เนาะ
ค่ะ
ถามคนนี้บ้างดีกว่าเขาตังครับ
ครับ
ความรู้สึก น้องบอกว่าอย่าเพิ่งลืมผม
นั่งยิ้มอย่างเดียวเลย
ยิ้มเพลินเลยความรู้สึกวันนี้มาร่วมงานการเปิดตัว IVISN เป็นยังไงบ้าง
ครับ ดีใจ
<laughs> เขินอยู่เหรอยังไม่หายเขินใช่ไหม
เขิน เขินเขินครับ
พอรู้ว่าเขาซูมขนาดนี้แล้วไม่กล้ายิ้มเลยเหรอ
เขินเขินทั้งพี่ดาเขินทั้งพี่ใหม่เลยครับจริงๆแล้วครับใช่
ยิ้มหวานเนาะพี่ดาเนาะนั่นไงนั่นไงชี้เป้าเข้าไปน้องก็ยิ่งเขินไง
ตอนอยู่หลังเวทีครับทุกคนเขาแอบมากระซิบกับผมว่า
ทำไมฮะ ว่า
เขินพี่ใหม่กับพี่ดามากเลย พี่ใหม่สวยมากน่ารักมากส่วนพี่ดาร้องเพลงเพราะมากเขาตั้ง
อยากรู้ว่าเวลาเขินผู้หญิงเขินผู้หญิงใกล้ๆสวยๆอย่างเงี้ยทำแบบ
ครับ นิ่งเลยครับนิ่งจริงๆแล้ว
ง่ายๆครับเขินยังไงก็ดูตอนนี้แหละครับ <laughs> แล้ว
ครับผมดีใจมากดีใจมากครับ
ความรู้สึกดีใจ
ดีใจมากครับเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยครับใช่
เหมือนกันค่ะ
สุดยอดเลยนะครับน้องเฟิร์สล่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ครับ ก็จริงๆอย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วครับว่าขอบคุณทาง IVISN ครับที่เชิญพวกเราทุกคนมาร่วมงานในวันนี้ครับแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอพี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ดีใจเหมือนกันนะที่ได้เจอพี่ดาครับเพราะว่าจริงๆเฟิร์สติดตามพี่ดาผ่านผลงานเพลงมาค่อนข้างนานเลยครับ
ได้เจอกันครั้งแรก ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพลง ตั้งแต่สมัยก่อนครับพี่ดา
ค่ะ
เล่นก่อนคือไม่เจ็บใช่ไหมพี่ดา
ใช่ใช่ใช่ก่อนเขาพูด
<laughs> น่ารักมากเลยอยากรู้
ค่ะ ก็นี่แหละแล้วก็คนเช็ดไมค์ก็จะได้ไม่มาว่าเราได้นะคะทุกคน้
โอ เนาะอันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนาะว่ามีคนที่ใช้ไมค์ต่อแล้วดม หอมสดชื่นแสดงว่าใช้ไอวิสใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้ ผมก็ไปเรื่อยนะพี่ใหม่เนาะ
ได้ค่ะ
ผมก็ใช่ด้วย แซวแซวแซวนะครับอ้าวเมื่อกี้ฟังเคล็ดลับในเวอร์ชันของพี่ดาไปแล้ว <laughs> มีความเขินกันเกิดขึ้นบนเวที เอาต่อเนื่องครับมาทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะสองหนุ่มหล่อนะฮะพ่อตังและเฟิร์สอะดูแลสุขภาพช่องปากยังไงบ้างแชร์หน่อยครับพ่อตังครับ
ครับ
ยังเขินอยู่
ก็อย่างเรานักแสดงใช่ไหมครับเวลาเข้าซีนที่มีความใกล้ชิดกันอะไร
อุ๊ย
ยังไงอ่ะ
ยังไงเหรอ
ใกล้ขนาดไหนเหรอ
ใกล้แบบไหนเหรอ
คุณเปิดทางเองนะ
เวลาที่มันต้อง
แบบ
ต้องใกล้เบอร์
พูดใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันอะไรกระซิบกระซิบ
ไหนต้องใกล้เบอร์ไหน
กระซิบกันเวลากระซิบกันแบบเอ๊ะนี่เราใกล้กัน
ครับ อ่า
ใกล้กว่านี้ได้ไหม
ประมาณ
แสดงอันนี้คือการแสดงทุกคนใจเย็น
ครับประมาณหนึ่งครับประมาณ
เอาแล้วเอาแล้ว
นี้
อุ๊ยจะดึงเองแล้ว
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับก็เวลาเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่การ
การดูแลสุขภาพช่องปาก
ใช่ครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ
เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพช่องปากดีมากๆ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับคือจริงๆใช่ครับ
นะฮะเรื่องยาสีฟันต่างๆก็ต้องเลือกเนาะ
ใช่
คือจริงๆตอนที่ต้องเข้าซีนที่ต้องใกล้ชิดกันครับมันก็จะก่อนหน้ามันก็จะมีพวกทานอาหารบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะเลี่ยงอาหารที่มันมีความอร่อยแต่ว่า
อืม
ส่งผลต่อกลิ่นของสุขภาพช่องปากเราครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะกินแล้วก็เลือกที่มาแปรงฟันเพื่อใช้ไอวิสครับ
แปรงฟันครับ ใช่
อ๋อเนาะจริงๆชีวิตก็ต้องมีความสุขนะ
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าต้องอดอาหารทุกอย่างไปหมดเลยอยากกินอะไรก็กินแต่เรามีตัวช่วยครับถ้าเรื่องกลิ่นปากให้
ครับ ครับ
ไอวิศ ดูแลคุณยิ้มแบบ ไอวิศ ได้นะฮะถาม แบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราพี่ใหม่อยากรู้ครับว่า
อ๋อ
love อะไรในยาสีฟัน ไอวิศ
ชอบที่ใช้หลังใช้เราจะรู้สึก fresh รู้สึกว่าปากของเราสะอาดมากๆเลยอะค่ะด้วยความที่มันมีสารสกัดจากธรรมชาติมีสมุนไพรแล้วเรารู้สึกว่ามันคลีนทุกอย่างในปากเราจริงๆค่ะก็จะคล้ายๆน้องเนาะพอเวลาเรา
อืม
ก่อนเข้าฉากที่ต้องใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็จะแปรงฟันก่อนเสมอมันเป็น part หนึ่งของความรับผิดชอบในการทำงานของเราเหมือนกันเนาะรับผิดชอบต่อแบบเพื่อนร่วมงานเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบบ
จริง
เขาจะไม่รับงานคู่กับเราได้ถ้าสมมติเราไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็
ครับ
ดูแลตัวเองประมาณนั้นเหมือนกันค่ะดังนั้นก็หลังทานอาหารก็จะแปรงฟันทุกครั้ง
มันเป็นเรื่องของการรักษาสันติภาพโดยรวมนะฮะกลิ่นปากนะครับบางทีให้เราได้จัดการนะฮะนั่นก็คือยาสีฟันไอวิสได้ดูแลคุณให้คุณได้ยิ้มได้พูดได้แบบมั่นใจนะครับสุดท้ายแล้วอยากให้ได้ฝากสักนิดนึงนะฮะเรื่องของการดูแลสุขภาพของช่องปากและความมั่นใจต่างๆนะครับเริ่มจากพี่ดาก่อนเลย
ค่ะ
ค่ะก็ความมั่นใจของ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ จริงๆแล้วดาคิดว่าก็มาจากสุขภาพ ฟันด้วย เพราะว่านี่คือหน้าต่างบานแรกเนาะของทุกคนเนาะเวลาใครยิ้มออกมาแล้ว หน้ามองสะอาดตามันก็แบบยิ้มหน่อยได้ไหมคะ
นี่เอ้ยเป็นไงล่ะพอโดน
มันก็จะรู้สึกนึกออกปะคือ
จ้องอย่างนี้ก็เขินเขาไง
มันก็จะรู้สึกแบบน่าดึงดูดน่ามองอะไรแบบนี้นะคะก็นี่แหละคือความสำคัญ
ครับ เชิญเลยครับ
ครับผมก็ ครับใช้ยาสีฟันไอริสนะครับแปรงเช้าแปรงเย็นนะครับ เจียมครับ
เอ้ย เยี่ยมเลยอ่ะไม่ธรรมดาเลยนะ ยิ้มคุณหวานจริงๆฮะเฟิร์สครับเฟิร์ส
ครับก็เพิ่มเติมจากข้าวตังครับใช้เช้าใช้เย็นใช้ตอนกลางวันด้วยก็ได้ครับเพราะว่าบางทีตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะไปทานอะไรมาที่มันทำให้เกิดกลิ่นปากครับก็
ครับ
สามารถใช้ไอวิสแปรงตอนกลางวันได้ด้วยครับก็ยังไงพกไอวิสติดตัวไว้นะครับทุกคนเพราะว่าสามารถใช้ได้ทุกเวลาครับ
นี่เพื่อยิ้มแบบมีคุณภาพและมั่นใจให้ fresh ครับพี่ใหม่
อ๋อใช้เช้าใช้เย็นใช้กลางวันใช้ก่อนนอนก็ดีเหมือนกัน
นั่นไง
ก็คือใช้ได้ทั้งวันได้หมดเลยเนาะดีมากๆฝาก
ครับ
IVISN ด้วยค่ะดูแลช่องปากของทุกคนค่ะ
นี่คือยาสีฟันคุณภาพของคนไทยอยู่ในใจคนไทยยาสีฟันไอวิสปรบมือให้กับทั้ง4ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดจริงๆ เชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับ คุณใหม่ดาวิกาโฮเน่นะครับแบรนด์พรีเซนเตอร์ของยาสีฟันไอวิสมาพร้อมกับศิลปินรับเชิญที่มาสร้างความสุข สร้างให้คุณยิ้มมั่นใจแบบไอวิสนะครับ นั่นก็คือพี่ดาเอนโดฟิน น้องเฟิร์ส น้องข้าวตังนะครับ ไม่น่าล่ะ น่ารักจริงๆเลย เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเลยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆพี่ๆสื่อมวลชนให้เกียรติกับงานของเราเยอะมากๆมากันอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นเป็นที่สุดครับ ของที่เป็นคุณภาพยังไงก็อยู่ในใจคนไทยยาวนานแน่นอน นี่คือเรียกว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้แบรนด์ระดับตำนาน แบรนด์ยาสีฟัน แบรนด์แรกของเมืองไทย มีเรื่องราวที่น่าประทับใจมา 102 ปีแบบนี้นะครับ และเราจะถ่ายภาพกันต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากช็อตนี้ ยิ้มสวยกันทุกคนเลยนะฮะ ขอยิ้มไอวิสแบบสักรูปหนึ่งครับทั้ง 4 ท่านครับ ยิ้มไอวิสเลย เห็นฟันเลย มั่นใจกันทุกท่านเลยจริง ๆ นะครับ ตะกร้าแห่งรอยยิ้มครับเรียนเชิญคุณต้นพิเศษอินทรคันชิตกรรมการบริหารบริษัทวิเศษแอนด์ไอจำกัดอีกครั้งหนึ่งครับ ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบกระเช้าตะกร้าแห่งรอยยิ้มให้กับแต่ละท่านเลยนะครับ เริ่มจากคุณใหม่ก่อนเลยครับแบรนด์พรีเซนเตอร์ของยาสีฟันไอวิสครับ น่ารักที่สุดคนคุณภาพ คู่กับแบรนด์ของเราที่เป็นแบรนด์คุณภาพเช่นกัน ฝากยาสีฟันไอวิสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ให้เราได้ดูแลสุขภาพช่องปากของคุณนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอน รักสุขภาพช่องปากคุณ รักโลกด้วยนะครับ ขอบคุณคุณใหม่นะครับเรียนเชิญมอบตะกร้าแห่งรอยยิ้มให้กับพี่ดาเอนโดฟินครับ เชิญครับ เสียงเพราะแบบที่สุดจริงๆ ร้องยังไงนี่เอง <laughs> น่ารักที่สุดเลยนะครับทั้งคุณสามีและคุณลูกเลยนะครับ ขอบคุณพี่ดาด้วยนะครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญน้องเฟิร์สครับ รับมอบตะกร้าแห่งรอยยิ้มจากคุณต้นผู้บริหารของเราครับ นักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรง คุณภาพท่านเลยจริง ๆ ครับ และเชิญน้องเข้าตังด้วยนะครับ น่ารัก ยิ้มหวาน ถ่ายภาพไปก็อย่าลืมยิ้มไปด้วยนะตัวเองนะ น่ารักจริง ๆ นะครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพประทับใจนี้เอาไว้ได้เลยนะฮะสักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้มีสื่อมวลชนมาให้เกียรติร่วมงานของเรามากมายขออนุญาตใช้เวลาช่วงนี้ถ่ายภาพสักครู่หนึ่งครับ เรียนเชิญทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีนะครับ และอย่าลืมครับ เราอยากเรียนเชิญนะครับโน่ ไหนๆก็ได้คิวพี่ใหม่ ไหนๆก็ได้คิวเฟิร์สแล้วก็ตังมา ผู้บริหารคนสำคัญก็อยู่กับเรา จะอยู่กันแค่นี้ไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นครับ เรียบร้อยนะครับช็อตถ่ายภาพช็อตต่อไปจะเป็นการถ่ายบันทึกภาพความสุข เพราะว่ายิ่งรู้จักยาสีฟันไอวิสก็รู้สึกว่าจะยิ่งรักเข้าไปมากกว่าเดิม ร่วมร้องเพลงไปพร้อมๆกันกับพี่ดานะครับ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ เชิญครับ ทุกท่านร่วมจอยไปด้วยกันนะ
ขออนุญาตนะคะ เก็บภาพไปด้วย แล้วก็ร้องไปด้วย
เก็บภาพไปด้วยเลยฮะเต็มที่เลยฮะ
แล้วน้องๆนี่ นอกจากยิ้มแล้วนี่ลงไปสวัสดีใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้เลยนะฮะ ได้นะ อุ้ย
ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ ใครร้องได้ช่วยกันนะ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ ถึงวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่พรุ่งนี้ แต่จะนี้แม้นานจะนานสักเพียงไหน อยากฟังดาวิการ้องจังเลย มีฉัน ตลอดไป ใจได้รู้จัก ที่รักเธอหมดใจ
กรี๊ดหน่อยเร็ว
ร้องคนเดียวมันเหงาใช่ไหม เดี๋ยวหาท่อนให้แป๊บนึง ทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี มีความหมายสำคัญตั้งแต่พบ
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่
แล้วคนนู้นอ่ะ ไม่ใช่แค่ มองหน้ากันนิดนึงจะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไปเขินทำไมเราเขินทำไมเนี่ย ที่รักเธอหมดใจ เอากำลังใจหายไปไหนหมดแล้ว เราจะมีกันวันนี้ จะนำแนวสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายแต่จะนี้แม้นานจะนานสักเพียงใด จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักอ้าว รักเธอหมดใจ Ooh, yeah. ขอบคุณไอริสค่ะ
ปรบมือให้กับสุดยอดโชว์อีกหนึ่งความประทับใจครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่